สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนูปลากะพงผัดพริกขี้หนู มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดปลากันก่อนค่ะ พี่ดานะคะนำปลากะพงนะคะล้างค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่ดาก็ได้เตรียมแป้งทอดกรอบค่ะ ใส่ถาดไว้นะคะ ใครจะใช้เป็นถาดนะคะ เป็นกล่องหรือเป็นจานก็ได้นะคะ เอาตามความสะดวกเลยนะคะ จากนั้นนำปลากะพงที่เราหั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ คลุกแป้งค่ะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ พอเราคลุกเสร็จนะคะ เราก็จะต้องตบๆเขาออกสักเล็กน้อยค่ะ แป้งเขาจะได้ไม่เกาะเยอะจนเกินไปนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกชิ้นเลยค่ะ พอเราเอาปลาคลุกแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนนะคะ นำปลาที่เราคลุกแป้งแล้วใส่ลงไปทอดค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปลาของเราสุกเป็นสีเหลืองทองสวยนะคะ ปลาสุก และก็มีสีเหลืองทองสวยแบบนี้ ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทอดปลาเสร็จเรียบร้อย มาเตรียมน้ำซอสสำหรับผัดกันนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม เหล้าจีน น้ำตาลทราย น้ำมันพืช เสร็จแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีนะคะ ก็นำไปผัดกันเลยค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ นิดเดียวนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับ พริกขี้หนูซอยละเอียด ผัดให้มีกลิ่นหอมค่ะ เริ่มมีกลิ่นหอม ใส่น้ำซอสที่เราปรุงไว้ลงไปได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากัน น้ำซอสนะคะ เขาก็จะออกมันๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องคลุกเนื้อปลาลงไปค่ะ รสชาติได้ที่ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สเสร็จนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ เนื้อปลาที่เราทอดกันไว้เมื่อสักครู่นะคะ ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราจะไม่นำเนื้อปลาลงไปคลุกในขณะที่เปิดไฟอยู่นะคะ เพราะถ้าน้ำซอสร้อนมาก จะทำให้ตัวซอสนะคะ ไม่เคลือบตัวปลานะคะ คลุกจนน้ำซอสเคลือบตัวปลาดีแล้ว ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูปลากะพงผัดพริกขี้หนู ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ